ครับ นะครับ สำหรับ นะครับ สำหรับงานนะครับ เมื่อคืนนะครับ เป็นไงครับ อยู่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เห็นบอกว่าจวดไปได้ประมาณห้าเพลงครับเนาะ พี่น้องครับ จวดไปได้ห้าเพลงก็ เทวดาก็โปรยปรายลงมานะครับเนาะ สายฝนนะครับ โปรยปรายลงมานะครับ หยุดทำการแสดงครับผม นะครับ บอสโจเราก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวทางกำนันแกะเพิ่นก็คืนนะครับ คืนบัตรนะครับเนาะ คืนเงินนะครับเนาะ นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่านะครับ พี่น้องครับ สิกลับมาอีกนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สิกลับมาอีกประมาณวันที่ 8 นะครับเนาะ บอสโจเพิ่นก็แจ้งข่าวในเพจนะครับเนาะว่า เราจะกลับมาใหม่อีกครั้งวันที่ 8 นะครับเนาะ 8 ตุลานะครับ มาแก้มืออยู่สนามเดิมครับ อันนั้นคือสนามนี่แหละครับ ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 นี่แหละครับ โอ้ นะครับ แต่ว่าเฮาก็สิเห็นบรรยากาศเนาะ ที่หล่าอุ๋งอิ๋งไปถึงหน้างานนะครับ มีพ่อๆ แม่ทาง ว่าจะเป็นทางบ้านฮักต่างๆ นะครับ ทาง FC ทางตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 มาให้กำลังใจล้นหลามนะครับ นำสิ่งของ นำมาลัยน้ำใจมามอบให้นะครับพี่น้องเนาะ เป็นภาพที่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็ภาพความประทับใจเก่าๆ กลับมาคือเก่านะครับ กับบรรยากาศเดิมๆ บรรยากาศที่เมื่อซุปตาร์อุ๋งอิ๋งมาถึงนะครับ อันนั้นคือมีพ่อๆ แม่มารอต้อนรับนะครับ ก่อนน้องสิเดินเข้าหลังเวทีนะครับเนาะ อันนี้เป็นจะ เฮาก็สิเห็นประจำเนาะครับเนาะ เป็นภาพที่นะครับ เห็นประจำประจำนะครับเนาะ นะครับ เมื่อวานมีพี่ป๋อมแปมมาพร้อมเด้อครับ พี่ป๋อมแปม สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เมื่อวานเพิ่นก็เป็นช่วงเดินทางเข้ากลับเข้าอีสานเนาะ เพิ่นสิมีงานอีกทีก็ประมาณวันที่ 11 นะครับเนาะ นะครับ พี่ป๋อมแปมก็มาถ่ายคลิปถ่ายเล่นมาเล่นนำอีหล่านะครับเนาะ อยู่พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ของงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อแลงนี่ครับพี่น้อง มื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องครับ เต็มวงครับพี่น้อง อยู่ตลาดเสริมสุขบางบ่อพี่น้องนะครับ ตลาดเสริมสุขบางบ่อพี่น้อง อาญะคือเก่าครับ มื้อแลงครับ บ้านฮักพ่อฮัก ไปแก้มือได้ครับ มื้อแลงครับ บางบ่อครับ สมุทรปราการนะครับเนาะ บางบ่อ บางพลี แถวนี้ครับ ใกล้ๆ ครับ แต่ว่าวันนี้บางบ่อนะครับ ตลาดเสริมสุขเป็นเขตบางบ่อนะครับ พี่น้องครับ จวดแน่นอนครับ นะครับ ขอให้ปลอดฝน ขอให้ปลอดฝนครับพี่น้อง พ่อฮักแม่ฮักทางชลบุรีก็หลายอยู่ครับ ทางสมุทรปราการนะครับเนาะ มื้อแลงอย่าลืมให้กำลังใจลูกสาวเด้อ หรืออย่าลืมให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อแลงครับ ครับ FC แฟนคลับทางบางบ่อนะครับ พี่น้องครับ ตลาดเสริมสุขนะครับ อันนี้บ่แน่ใจนะครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเคยมาลงหรือยังครับ แต่ว่าบ่ได้ฮู้ครับ พิมพ์มานะครับ ผู้ใดฮู้นะครับว่าตลาดเสริมสุขบางบ่อนี่ครับ สมุทรปราการนี่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเคยไปลงบ่ครับ นะครับ คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาได้ครับว่าเคยไปลงยังครับ นะครับ ครับ คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องครับ แต่ก็คันฝนบ่ตกนะครับเนาะ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตก ผมว่าก็สิอาญะคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าโซนนี้บ่าวสาวโรงงานหลายนะครับเนาะ มีโรงงานหลาย แล้วก็มี เขาเรียกว่าหยังนะ เศรษฐกิจดี แม่ค้าแม่ขายหลายนะครับเนาะ โรงงานหลายนะครับ อาจจะมาดึกแหน่จักหน่อยนะครับ เลิกงานนะครับ แต่ว่าอาญะคือเก่าครับ คันฝนบ่ตกนะครับเนาะ นะครับ ภาวนาอย่าให้ฝนบ่ตกนะครับ มันสิได้อาญะคือเก่านะครับ พี่น้องครับ นะครับ สำหรับตลาดเสริมสุขบางบ่อนะครับ ก็แจ้งคืนวันที่ 1 นะครับ ก็คือมื้อนี้แหละครับ วันที่ 1 นะครับ ตลาดเสริมสุขบางบ่อ ที่ 2 นะครับ เห็นลงไว้อยู่หลังโฮมโปรนะครับเนาะ หลังโฮมโปรบางบัวทองนะครับเนาะ วันที่ 2 เนาะ มื้ออื่นเนาะพี่น้อง ถนนกาญจนาภิเษกครับ นะครับ หลังโฮมโปรบางบัวทองนะครับเนาะ อย่าลืมครับ แจ้งข่าวไว้ครับ นะครับ พ่อฮักแม่ฮักเด้อ บ้านฮัก ทุกบ้านฮัก พลังรัก พลังเงียบอีหล่าครับ มื้อนี้ครับ อย่าลืมไปนะครับ ให้กำลังใจลูกสาวครับ โซนบางบ่อ บางพลีนะครับ สมุทรปราการ บางบ่อ บางพลีนะครับ แถวนั้นแหละครับ แถวสมุทรปราการครับ นะครับ ไปให้อาญาเด้อครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ สไลด์นี้ก็มีอย่างหลายครับ นะครับ ฝากไว้ครับพี่น้องครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองแสบวาไรตี้เด้อครับผม นะครับ พลังรัก พลังเงียบ พลังรักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ฝากไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็สวัสดีครับ